จันทร์เนาะ สัปดาห์ที่แล้วใครไปปล่อยปลามาบ้างเราพูดถึงปลาเนาะสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าเพิ่งจะไลฟ์ไปเรื่องราศีแล้วคุยเรื่องการปล่อยปลาปล่อยอะไรกัน ใช่ปะที่บอกว่าอย่าปล่อยน้ำผิดนะ <laughs> มีใครไปปล่อยปะ เอ๊ะเหมือนเพิ่งจะวันไหนอะเมื่อ2 วันที่แล้วป่ะคะที่ไลฟ์ราศีที่ทักเรื่องปล่อยปลา ใครกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดคำทำนายไหนดีขอให้ปังขอให้เป็นดั่งคำทำนายนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์เนาะอ่ะมาที่คนเกิดวันจันทร์นะคะทำนายตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะวันที่19ถึงวันที่25นะคะอ่ะทั่วไปนะคะการงานก่อนนะงานประจำช่วงนี้เรื่อยๆเอื่อยๆนะคะจะเด่นกับคนที่ทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ จะเด่นถ้าเกิดใครทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจถือว่าช่วงนี้ถือว่าดีค่ะเข้าหานาย ดีนายอุปการะคุ้มเขาอะไรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยกำลังดีนะคะช่วงนี้ก็เรื่อยๆเอื่อยๆบางคนก็มีคู่แข่งในที่ทำงานนะคะบางคนถูกลดบทบาทในที่ทำงานลงนะคะ ต้องระวังต้องนิดนึงนะสัปดาห์นี้ต้องระวังอย่าใช้อารมณ์ในที่ทำงานนะทุกอย่างมันจะพังได้นะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะมีเรื่องอะไรในที่ทำงานต้องระงับ พุทโธพุทโธเข้าไว้อย่าแบบ อย่าพุ่งออกมาอย่าระเบิดออกมา นะคะอย่าพุ่งออกมาอย่าระเบิดออกมานะทุกอย่างมันจะพังได้เพราะว่าช่วงนี้มันเรื่อยๆเอื่อยๆมาเรื่อยๆคืองานอ่ะไม่ได้ว่าเด่นมากแต่ว่าคืออยู่ได้แฮปปี้กับการทำงานดีไม่ได้แบบมีเรื่องเดือดร้อนในที่ทำงานเนาะแต่ต้องระวังอย่า ระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในที่ทำงานนะคะจะทำให้งานพังได้นะคะไปที่คนค้าคนขายกันบ้างค่ะคนเกิดวันจันทร์นะค้าขายยอดไม่ว้าว ยอดแบบไม่ว้าว ขายถามว่ายอดมันไม่ว้าวแต่มันขายได้นะแต่มันขายได้อะแต่ค่อนข้างเหนื่อยเฉื่อยนิดนึงสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะยอดไม่ได้ว้าวเหนื่อยเฉื่อยนิดนึงกว่าจะเขาเรียกกว่าจะเรียกกว่าจะพูดให้ซื้อได้กว่าจะลูกค้าจะตัดสินใจมันค่อนข้างสัปดาห์นี้มันค่อนข้างเหมือนขายยากอะแต่มันขายได้ต้องใช้ความพยายามในการค้าขายนิดนึงนะคะต้องเชียร์เยอะๆเนาะเชียร์เยอะๆหรือว่าต้องมีกลยุทธ์ในการค้าขายมีเทคนิคในการค้า งัดขึ้นมาใช้นะคะจะขายได้ นะมาที่การเงินกันบ้างค่ะการเงินได้มาก็ออกเลยเก็บเงินไม่อยู่อ่ะคนเกิดวันจันทร์นะใครเกิดวันจันทร์บ้าง ได้เงินมาก็พร้อมออก เก็บไม่อยู่ รั่วกระเป๋ารั่วทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคะบางคนก็เสียเงินให้กับคนรักคนใกล้ชิด นะคะ เสียเงินให้กับคนรักคนใกล้ชิดนะคะหรือบางคนรอเงินอยู่นะคะรอเงินอยู่จะยังไม่ได้เงินหรือได้จากแหล่งอื่นนะคะรอเงินอยู่ใครรอเงินอยู่บ้าง จะยังไม่ได้เงินนะหรือจะได้จากแหล่งอื่น หน้าไพ่อยู่ประมาณนี้นะ ใครรอเงินอยู่บ้างนะอาจจะได้จากแหล่งอื่นถามว่าได้ไหมได้แต่ได้จากแหล่งอื่นที่เราไม่ได้คาดหวังไว้อะต้องวิ่งเต้นต้องหานะคะ มาที่ความรักกันบ้างค่ะความรักคนโสดเนาะคนโสดจะพบรักกับคนผิวสองสีนะคะค่อนข้างใจร้อนนิดนึง คนโสดนะจะพบรักกับคนผิวสองสีและมีลักษณะนิสัยค่อนข้างใจร้อนนิดนึงนะคะปรุดปราดปรุดปราดทำอะไรไม่ค่อยมีแผนสำรองประมาณนั้นนะคะเป็นหนุ่มเลือดร้อนนะคะถ้าชอบทรงนี้ก็จัดไปค่ะแต่ถ้าเกิดยังไม่ใช่รอได้ก็คิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาเพิ่ม นะ มาคนมีคู่กันบ้างค่ะคนมีคู่นะหากมีปัญหานะคะให้ใช้ความนุ่มนวลอ่อนหวานเอาใจจะดีขึ้นใครทะเลาะกับแฟนบ้างคะคนมีคู่ถ้ามีปัญหาอยู่ต้องใช้ความนุ่มนวลอ่อนหวานเอาใจความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเข้า มานะจะดีขึ้นนะคะมาที่สุขภาพนะคะสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์เนาะต้องระวังเรื่องความดันนะคะความดันใครเป็นความดันอยู่บ้างหรือระวังเรื่องปวดหัวไมเกรนนะลองเรื่องปวดหัวไมเกรนนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงแนะนำเป็นพระราหูและการนั่งสมาธิ นั่งยากใช่ไหมจะบอกว่ารู้นั่งไม่นั่งหรอกนั่งยากไม่กี่นาทีแต่จิตนิ่งๆจิตดีๆแค่นั้นเอง นะคะหรือถ้าไม่ได้ก็ไหว้พระราหูนะคะลองดูนะเป็นการมูในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะส่วนเลขมงคลเสริมดวงของชาววันจันทร์นะคะก็จะมีเลข2ค่ะเลข6เนาะ2 6และ3ละกัน2 6และ3ค่ะ